ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Solta o som.
brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กัน ในเกม
Chegou a hora, solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมน้องๆหลายคนขอกันมาเยอะเลยนะครับผมก็คือนะครับสอนติดตั้งนะครับ Free Fire Max นั่นเองนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟที่อ่า
Nope.
อัปเดตก่อนใครเขาเลยนะครับผมอะไรที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยนะก็คือ Free Fire Max นั่นเองนะครับผมอันนี้พี่ก็จะมาสอนนะครับเวอร์ชันติดตั้งเวอร์ชันล่าสุดเลยก็คือ สี่จุดศูนย์ นะครับผมเวอร์ชันล่าสุด สองพันยี่สิบ ในเดือนนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็จะทำยังไงนะ
Chegou a hora,
ครับติดตั้งยังไงโหลดยังไงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้เพชรในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์
solta o som.
ยู ไอ ดี คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะ ครับ เพราะว่าพี่จะมีแจก
Chegou a hora,
ทุกคลิปเลยนะครับโอเค
solta o som.
ถ้าพูดกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พาไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคพี่ก็นำลิงก์คลิปเมื่อวานนะครับผมที่พี่ทำคลิปเมื่อวานนะครับผมนะอ่ะที่แจกอ่าโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเก้าคอมเมนต์เลยนะครับผมคัดคนที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ยูดีไม่ใช่เฟซดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมก็จะมีในสองร้อยเก้าคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมโอเคเริ่มส่งมาเลยดีกว่านะครับผมอ่ะสาม สอง หนึ่งไปครับผมคนแรกได้เลยหรือเปล่านะครับผม <laughs> คนแรกยังไม่ได้นะครับผมอ่ะคนที่สองครับผม อ่ะคนที่สองก็ยังไม่มีนะครับผมก็ยังไม่มีตามกติกานะครับคนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผม อ่าคนที่สี่ อ่าไม่มี Facebook นะครับไม่บอกมานะครับต้องระบุด้วยนะครับผมต้องระบุชัดเจนนะครับผมน้อง อ่าคนที่ห้า อ่าชื่อเฟซอ่าโอเคได้แล้วนะครับเป็นน้องนี้เลยนะครับผมทนทนนั่นเองนะครับผมอยากได้เพชรครับก็มี ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็ชื่อเฟซนะครับผมอ่านี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับน้องชายนะครับนี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับช่องพี่ก็เติมจริงแจกจริงนะครับโชว์สลิปกันเลยให้เห็นเห็นกันเลยนะครับผมว่าพี่แจกจริงๆนะครับผมอ่ะ เป็นไรวะเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมได้หรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะ เรือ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 อะไรดีเรือดำน้ำมันเนี่ย อ่ะเรือนะครับผมอ่ะโอเคกดยืนยันไปนะครับอ่ะโอเคเข้าระบบปุ๊บนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับผม ดับเบิลยู เอช คนหล่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมอ่าน้องคนนี้ก็ทำถูกตามกติกาทุกอย่างนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวพี่แจกให้ฟรีเลยบัตร Garena พี่ก็ซื้อไว้ที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับผมทำการเติมให้เลยนะครับผมใส่เลยครับผมสาม สอง หนึ่งปึ๊บ นี่นะครับผมก็น้องคนนี้นะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมได้รับ diamond ฟรีหรือเพชรฟรีนะครับหกสิบแปด diamond เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูเดียเมนที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าดูไม่จบก็คือโดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับผมอ่านะครับผมเนาะอ่าโอเคก็รู้กติกาไปแล้วนะครับ
Chihuahua,
ผมคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนโหลดสอนติดตั้งเลยนะครับผมสอนง่ายๆนะครับพี่บอกเลยว่าง่ายๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนจะไปติดตั้งกันนะครับพี่ขอเข้ามากดรับโทเค็นก่อนนะครับผมในกิจกรรม
Salt Song.
Booyah Day นั่นเองนะครับก็จะมีให้ login check in ทุกวันเลยนะครับก็จะเป็นให้เลือกแผ่นป้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอเลือกก่อนปึ๊บเฮ้ยเหลืองอันนี้แน่นอนน่านไงอือหือ เรียบร้อยครับผมปึ๊บเรากดอันนี้เลยปั๊บนี่นะครับผมได้รับไปอ่าเท่าไหร่วะสิบห้าโทเค็นนะครับแล้วก็มาเล่น Booyah Go นะครับผมนี่เลยนะครับฟรีทุกวันนะครับโอ้โห ไหลครับผมนี่ได้รับมาแล้วหนึ่งอันนะครับผมอ่ะไหลเข้ามาปั๊บวงก็จะบีบไปเรื่อยนะครับผมเราต้องรีบเก็บกล่องให้เร็วที่สุดนะครับผมนี่เฮ้ยตัวนี้ทันไหมวะ เฮ้ยทันทันทันนี่นะครับผมแล้วก็มาเก็บ เฮ้ยไม่ทัน Booyah โคตรพลาดนะครับผมโอเคตอนนี้พี่ก็มีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่าโทเค็นแล้วนะครับก็รอแลกนะครับผมในส่วนอ่าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมนี่เลยรอมันเปิดนะครับผมอ่ากิจกรรมบนเว็บเนี่ยเฮ้ยมาแล้วนี่ว่านะครับไม่รู้กิจกรรมมันไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับ อี พี หน้าพี่อาจจะมา ทำสอนนะครับผมนะอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับโอ้โหโคตรเท่อะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับเรามาดู อี พี นี้นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับการติดตั้งแล้วก็การโหลดนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาที่ อ่า หน้าแรกของโทรศัพท์ก่อนนะครับอันนี้พี่ก็เล่นในคอมนะครับอันนี้พี่เล่นในคอมนะครับก่อนอื่นเลยเราไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับก็คือ วี พี เอ็น นะครับผมมาเลเซียนั่นเองนะครับโหลดมาจาก Google Play นั่นเองนะครับผมนะอ่ะโหลดมาเสร็จนะครับผมเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับการโหลดนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า วี พี เอ็น นะครับ เอ็ม เอ มาเลเซียนะครับก็เป็นอันนี้เลยนะครับนี่เลยพิมพ์ตามพี่เลยนะครับผมอ่ะจากนั้นก็เป็นอันแรกเลยนะครับนี่เลยเราก็โหลดเสร็จปั๊บเราก็เปิดเลยนะครับผมนี่พอเปิดเสร็จนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับผมในการเปิด วี พี เอ็น นะครับผมอ่ะก็จะใช้เวลานิดนึงหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับแล้วแต่โทรศัพท์น้องๆว่าเร็วหรือช้านะครับผมอ่าจากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรานะครับมาดูข้างบนนะครับผมในส่วนเลือกประเทศนะครับ วี พี เอ็น ของประเทศไหนนะครับเราเลือกเราจะเลือกส่วนของประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับจะมีเลือกอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับพี่แนะนำก็คือไม่หนึ่งก็ห้านะครับหรือว่าเป็นสามก็ได้นะครับผมอ่า ถ้ามีโฆษณาก็กากไปนะครับผมจากนั้นถ้าเลือกเสร็จนะครับให้เรามาดูข้างล่างนะครับสีฟ้านะครับก็คืออ่า connect นะครับผม to Select Tab อะไรสักอย่างนะครับผม วี พี เอ็น เรากดไปเลยหนึ่งทีนะครับจากนั้นรอโหลดนะครับผมรอโหลดสักครู่นะครับผมอ่ามันกำลัง run นะครับผมอ่าถ้า run ถ้ามันได้เนี่ยมันจะขึ้นรูปหนึ่งชั่วโมงตรงนี้แล้วก็สีแดงเนี่ยจะอยู่อ่านิดนึงนะครับตรงนี้นะครับผมขีดอีกนิดนึงนะครับให้เรารอสักครู่นะครับจากดูจากข้างล่างก็ได้นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะมี ว่าโหลดอยู่นะครับตรงข้างล่างนะครับให้เรารอนะครับในส่วนนี้นะครับผมให้ใจเย็นๆนะครับผมพอถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำยังไงต่อนะครับน้องต้องดูให้จบนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับต้องดูให้จบเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยน่าจะสองแรมหรือสี่แรมขึ้นไปนะครับผมน่าจะโหลดได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผมน่าจะไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็เข้าใจง่ายๆพี่ก็จะสอนให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับเข้าใจไม่ยากทำได้ทุกคนนี่นะครับผมมาแล้วนะครับก็จะบอกนับเวลาถอยหลังก็คือหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับผมหนึ่งชั่วโมงนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรานะครับกา Google Play Store ไปเลยนะครับผมหรือปัดหน้าจอไปเลยนะครับหรือปัดหน้าจอไปแต่ว่าเราเปิดตัวนี้ไว้อยู่นะครับผมอย่าเพิ่งปัดออกนะครับจากนั้นให้เรามาหน้าแรกเหมือนเดิมเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมตั้งค่านะครับโทรศัพท์น้องๆคงมีแน่นอนนะครับตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับคือตั้งค่า Android นั่นเองในโทรศัพท์เรานะครับจากนั้น ให้เรานะครับไปที่แอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็เลื่อนหานะครับผมแอป อ่า Play Store Google Play Store นั่นเองนะครับผมเป็นอันนี้เลยนะครับผมนี้นะ Google Play Store นะครับจากนั้นคลิกไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็คลิกที่เก็บข้อมูลนะครับจากนั้นให้เราล้างข้อมูลไปเลยนะครับปึ๊บล้างข้อมูลไปแล้วก็ตกลงไปแล้วปึ๊บนี่ก็จะเป็นเลขศูนย์แบบนี้นะครับผมแล้วก็ล้างแชทเนี่ยก็จะศูนย์เหมือนกันนะครับผมจากนั้นก็กากไปนะครับผม อ่าจากนั้นกากออกไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ยังเปิด วี พี เอ็น อยู่นะครับผมนะก็เข้าไปที่ Google Play Store เลยนะครับผมเราล้างข้อมูลเสร็จเราเข้าไป Google Play Store เลยนะครับผมจากนั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมจากนั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมก็เข้ามาเนี่ยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกก็คือเรานะครับต้องไปสมัคร Gmail ใหม่ก่อนนะครับเข้ามาใน Google Play เนี่ยเราต้องไปสมัคร Gmail ก่อนเลยนะครับเป็น Gmail ใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับให้เราสมัครเสร็จแล้วก็เข้าระบบไปนะครับเข้าระบบไปเดี๋ยวพี่รอสักครู่นะครับตัวนี้น่าจะเน็ตพี่ค้างอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ย อ่ะมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็คือให้เรามาเปลี่ยนเมลตรงนี้นะครับหรือว่าสมัครตรงนี้เลยนะครับก็คือสมัครใหม่เลยนะครับในส่วนล็อกอิน Google Play Store นะครับให้เราสมัครใหม่ไปเลยนะครับผมพอเราสมัครเสร็จใช่ไหมครับผมเรามาค้นหาตรงนี้เลยนะครับผมค้นหาว่า Free Fire นะครับ Free Fire ไปก่อนนะครับผมอ่ะค้นหา Free Fire นะครับปึ๊บนะครับก็จะขึ้น Free Fire ที่เราเล่นปัจจุบันอยู่นะครับนี่เลยนะครับเป็น Free Fire Booyah นะครับ Booyah นั่นเองนะครับผมให้เราคลิกตรงนี้นะครับตามรูปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับผมเน็ตพี่ค่อนข้างช้านะนี่เลยนะครับผมให้เราคลิกตรงที่ Garena ตรงนี้นะครับสีเขียวตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับถ้าดูในในแอปนะนี่เลยนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับก็ยังไม่ขึ้นสีนะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับอ่ะ ปึ๊บนี่เลยนะครับผมนะเห็นนะนะครับพอกดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเลื่อนภาพให้ดูนะครับผมกดเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับผมกดเข้าไปปั๊บนะครับก็จะมีให้ตัวเลือกเนี่ยมีสี่อันนะครับกูอ่า Garena Free Fire Max ก็จะเด้งขึ้นมานะครับนี่เลยนะครับทดลองก่อน อ่าเปิดตัวนั่นเองนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับมีสี่อันนะครับผมถ้าใครไม่ขึ้นสี่ก็ ลองกลับไปทำใหม่เหมือนพี่นะครับผมนะอ่าแต่ที่สำคัญก็คือต้องไปสมัคร Gmail ใหม่นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเรากดเข้าไป Free Fire Max เลยนะครับก็จะเด้งหน้าตรงนี้มาเลยให้เรากด install หรือดาวน์โหลดแอปฟรีๆนั่นเองนะครับก็ขนาดไฟล์เนี่ยก็ หนึ่งจุดสอง จิกนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าไฟล์ไม่เท่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมก็เป็น Free Fire Max นะครับเอฟเฟกต์พี่โคตรชอบเลยนะครับจากนั้นเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับกดติดตั้งไปก็เป็นอันเสร็จนะพอเข้าระบบเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมง่ายๆนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับการติดตั้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับพี่บอกเลยไม่ยากนะครับผม ก็ที่หลักๆสำคัญก็คือเราต้องสมัคร Gmail ใหม่ นั่นเองนะครับเราต้องสมัคร
Chegou a hora,
Gmail ใหม่นะครับไม่ยากเนาะอ่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะ
solta o som.
ประมาณนี้เลยนะครับมาสอน
Chegou a hora,
การดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันฟรีๆนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดคอมเมนต์อยู่ดีไม่ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยและที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าใครดูไม่จบก็จะคือ
solta o som.
ไม่ได้เพชรนั่นเองนะ
Chegou a hora,
ครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้
solta o som.
ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ